ครับอยากครับ ได้ <laughs> ใส่หมวกได้ <sighs> แต่ว่าอาจารย์ไม่มาครับ
อืม อะไรก็
ว่าตัวอาจารย์ไม่ได้มาครับ
เออแต่ว่าวันหยัง
อะเออไม่ใช่วัน
วันเสาร์
วันอังคารนะครับ
อ๋อวันอังคารเพิ่นมีงานหยัง มาก้าวันอังคารเพิ่น
ผมหาอาจารย์นะครับอาจารย์ผมมา
โอ้พระครูสอนห้ามบนห้ามปรากฏว่าเขาไปอบรมปฐมนิเทศ ที่พุทธล่างมันก็ไปปะกันก็พระครูก็เลยไปจัดงานวัดกับวันพุธ
ครับผมไป ไปตอน ไปตอนเจ้าผม
ต้องไปเที่ยงคืนนะกะ
อืม นี่อาจารย์ครับผมปรึกษาหน่อย
นี่กะ
เออ ใบลาเนี่ยจะได้ครับเออผมอยากจะ เอา จดไอ้ประวัติไอ้ประวัติไอ้การใบลานี่คือ เราต้องเนี่ยอะไรครับ
ก็เขาก็เก็บไว้เป็นเรื่องกัน
ก็น่าผมใครดูสถิติ
อ๋อสถิติมา
อยากจะครับจะดูสถิติว่าตั้งแต่เทอมแรก
ว่าลากี่วันลากี่วันเนี่ย
ฮะครับตั้งแต่เทอมแรกฮะ
ของใครอ่ะ เขาขออาจารย์ได้สอนเธอก่อน
ฮะ
ได้สอนเธอไหมได้สอนไหม
ใครครับ
ปีนี้ ได้สอนเธอก่อน
ก็ อาจารย์ก็อันนี้เนาะก็เฮ้ยผมเนี่ยอันนี้นะผมเอามาแล้วครับเอเนี่ยทำทำเอพระอภิธรรมอ่ะ
เออแล้วเลยอ่ะแล้วเลยอ่ะ
ฮะ
ชื่อนี่ก่อน
อืม ก็สี่รูป
วิชาอย่างวิชาอย่าง
สี่คนอะพระอภิธรรมเนี่ยผมนี่เอา
เออเออดูดูที่ชื่อนี่ก่อน
ผมใส่ powerpoint มาแล้วนะครับเนี่ย
เอา
แล้วอาจารย์จะซีรีเซนได้ผมพร้อมด้วยทุกเมื่อเลยเพียงแต่เมื่อตะวันนี่ก็ตะวันมาเลือนนี่ฮะ
สมมติเช็คชื่อให้แซฟมีเลยนะ
โต๊ะนั่นฮะ ตัวนี่คือโต๊ะหน้าหน้าพัดเนาะพระหน้าพัดพระประพันธ์แล้วก็สำเนียงทีละ ทีน่ะ เออนี่ไงเนี่ยนี่ผมก็เนี่ยครับนี่เตรียมพรีเซนต์เลยเนี่ย
จะได้จะได้จะได้โอเคจะได้ละ
<laughs> กลุ่มแรกอะครับ
เนี่ย
อาจารย์จำได้แล้ว <laughs> โอ้โห
เดี๋ยวนั่งนั่งกันเอานี่นั่งกัน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ครับเดี๋ยวเนี่ยผมโอ้เนี่ยว่าปรึกษาเนี่ยถามอาจารย์นะว่า
ปรึกษาอะไรก็ได้
จะต้องอ่าไปเอา
มีปัญหาอะไร
ตีลิ้นชักโต๊ะอย่างโอ้โหนะผม
ฮะ
อยากจะเนี่ยตีลิ้นชักโต๊ะอาจารย์ที่เอาไปลาไปกองไว้อย่างเนี้ย
อ๋อมันเป็นหน้าที่อาจารย์ที่ปรึกษาในห้องแผงห้องมันเก็บไว้เนาะ ต้องให้อาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อจะ
อาจารย์ที่ปรึกษานี่เป็นคนที่จะ
เพื่อจะหู ตัวเก็บกะ
เก็บ เก็บรวบรวมใบลาทุกชั้นปีเก็บไว้กะ
หัวหน้าห้องนี่จะเก็บไว้เพราะเราจะได้เป็นหลักฐานไป
อืม
อาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยก็จะรู้ว่าใครสมควรสอบไม่สอบแล้วก็เอาหลักฐานนั้น อาคืออาจารย์สอนแต่ละท่านเพื่อจะมาดูว่านักเรียนไหนจะมาที่สอบไม่สอบเพื่อจะดูเช็คชื่ออีกต่างหากมีนี่ในนี้จะปรากฏอยู่ในนี้
อืม
ว่าหมายเหตุนี่ลาหรืออะไรครับอันนี้เป็นหลัก
แต่นั่นผมมา
ถ้ามีเวลาช่วยอาจารย์ก็ดีถ้าสมมติเช็คชื่อว่าจะมีมีสมมติเช็คชื่อลาเนี่ยมันจะมีในปรากฏเช็คแต่ละวันละวันละวัน
อืม
จะปรากฏวิชาอยู่ให้หมดใบเนี่ยสำคัญมากถ้าเก็บเก็บไว้หัวหน้าห้องใส่แฟ้มไว้ชุดหนึ่งชุดหนึ่งวางให้
ใบอะครับ
น่าจะเก็บใบลาของบัญชีต่างๆนะสมควรจะเก็บเป็นอย่างยิ่ง
ใบใบลา แต่ใบลานั่นนะอาจารย์ครับ
เพราะเป็นผลประโยชน์
ใบลานั่น <coughs> นะแต่ว่าบางทีผมถามอาจารย์ที่ปรึกษาสถานีว่า แต่ผมถามว่าบ่ฮู้ว่าอาจารย์
ที่ปรึกษา
คนใดเป็นคนรับมอบรับมอบหมายเป็นคนเก็บ
โอ้ทุกคนทุกคนคงคงขายของมัน อาจารย์มันต้องเช็คแต่ละวันไปจะเช็คเช็คนั่นมันจะได้ที่ของอาจารย์ที่เพราะว่าอาจารย์เธอคนมันที่เก็บ ถ้าเก็บคนอื่นมาจะได้พูดได้ยังไง
อืม
นอกจากที่เลขาในห้องที่เก็บไว้เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของห้อง ถ้าเขาบอกเก็บเขาก็บ่ต้องสนใจเขาก็
อืม
เอาไว้หายซ้ำนี้ครูบาอาจารย์จะได้ไปเช็คเขาขาด แต่ว่าเขาแบบมาโดนแล้วบอกเช็คบอกปะใบหน้าจะมีปัญหา
ใช่ครับนั่นนั่นนั่นผมจะสนใจงั้น อืม
ผมว่าซ้ำช่วงที่พี่อะใบนั่นใบหายอ่ะพวกกระโดดที่ขาดอ่ะเพราะอย่างมันปรากฏในหนังสือตา
อืม นะผมไม่มีปัญหาผมอยากต้องการแบบว่า
เออ
ผมอยากจะขอดูสถิติในการไปล้างผมตั้งแต่เทอมเทอมหนึ่งปีหนึ่งเนาะปีหนึ่งเทอมหนึ่งเลยอย่างครับผมจะต้องไปขอดูที่ไหนได้ครับถามยังไง
อื ม ใบลานอ่ะ
ครับใบลาน่ะตั้งแต่สถิติที่ผมลาครั้งแรกในเทอมแรกปีแรกนะครับ
ก็ วิชาคู่คนนี่ตัวเนาะ
ฮะ
วิชาทุกคนก็อยู่ในห้องอยู่ในห้องไผห้องมันนะ
อยู่ในห้องนะครับ
ห้องใหม่ห้องใหม่ห้องอยู่นั่นนะ
อ๋อ
ไปถามที่ปรึกษาถามเสร็จถามเลขาห้องแล้วก็คือประธานห้องเลขาห้องถามไอ้โอ้จากที่ปรึกษาในห้องว่า อ่าตกลงว่ารายชื่อของนิสิตเนี่ยถ้า เขาจะแยกที่แยกที่เก็บอาจารย์ที่ปรึกษาว่ายังไง เพราะผมอยากจะดูย้อนหลังผมจะดูที่ไหนอย่างอู้อย่างที่เธอถามอ่ะ
อืม
เพื่อจะได้ปลอดปัญหาก็ได้เนาะ แล้วอาจารย์นี่มีสิทธิ์จะไปยุ่งเพราะว่ามันจะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาห้องนั้น
อืม เฉพาะอาจารย์เนี่ยกี้เมื่อตะวันเมื่อเช้าผมถามอาจารย์ที่ปรึกษาก็คือเนี่ยอาจารย์
อืม
ดร เนี่ยค่ะ <laughs> แกอุ้มแกอุ้มมามาตรงประเด็นนะครับ
อ่า
<laughs> แกอุ้มตรงประเด็นเลยอ่ะจะไปถามใครเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็อ้างไปถามคนนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องไปหาคนที่ลายเซ็นชื่ออย่างอันนี้เอ้า ผมมาต้องการแบบนั้นเลยประเด็นผมอยู่อ่ะต้องการแบบว่าที่จะ ไอ้ใบที่ใบลาทุกครั้งที่นิสิตลาเนี่ยอยู่ที่ไหนที่ผ่านๆมาเนี่ยตั้งแต่เทอมแรกจนจนเทอมปัจจุบันเนี่ยผมอยากบางทีอย่างผมเนี่ย อาจจะอ่าอยากจะขอดูสถิติเนาะสถิติในการล้างผมมาได้นะแล้วก็ใส่จดบันทึกไว้มาได้แค่นี้ครับ
อืมอืมเพราะว่าถ้าใกล้งานไปจะประกาศใกล้สอบ
แค่เนี้ย
ลงมาที่สอบบอกมาที่สอบอยู่ที่วินิจฉัยของอาจารย์แต่ละท่าน อย่างพระครูเนี่ยก็ถือว่า อนุเมตตา ถ้าจะเอาข้อเกณฑ์มาใช้กับพี่พี่มที่สอบมาละสมมตินะแต่เขาก็เออเขาที่สอบงานอย่างอนุโลมอยู่ที่วินิจฉัยของอาจารย์แต่ละท่านเป็นบ่ว่าอย่างบางทีหันว่ามันคันนักเป็นอาจารย์ประจาอาจจะให้ทำรายงานมากา แต่แต่ก็จะตกลงกันแต่เบอร์ตกนะ บางคนมันโหดอย่างอาจารย์วิศวพลเนี่ยมันได้เลย
อืม
ทำรายงานกับเบอร์ทำ ถ้าต่อรองนิสิตว่าจะให้อย่างก็ยังไม่เป็นนะ เขาจะมีปัญหาก็ให้นิสิตสอบทั้งต้องอดลบอดเล่นทุกคนตักปากกับ เดี๋ยวอาจารย์จะได้ว่าหมดสิบสอบแล้วจะให้สอบเรื่องอะไรไม่ปัญหาจะได้เดี๋ยวเขาโดนละ
ลาบ่อยลานี่กะ
เออแล้วก็จะด่าเขาก็จะเดือดเขาอันนี้เลี่ยมว่ะ
อ่า
เออมาได้มันผ่านว่ะเขา
แต่ประเด็นนั้นนะผมไม่ได้ใส่ใจนะครับที่ที่อาจารย์ว่านะแต่ผมเรื่องประเด็นส่วนตัวของผมได้ครับผมต้องการ
ต้องเรียกมา
<coughs> ต้องการใบสุดอ่าต้องการ สถิติของผมได้ครับว่าผมนี่ได้ลากี่ครั้งผมแค่ว่าเอ๊ะเทอมแรกเนาะเอ๊ะเทอมแรกปีแรกเนี่ยเขาลาเขียนใบลากี่ครั้งว่าผมไม่ได้อันนี้ผมอยากจะเรียกเรียกดูผมได้
อ๋อ อืม มันอยู่ที่มันอยู่ที่สมมติ มันอยู่ที่สมมตินี่กับของอาจารย์แต่ละท่านกะ
อืม
อยู่ในนี้
ฮะ
มันจะปรากฏอยู่นี่สมมติเราขายลาขายคาเราก็จะเช็คแต่ละวันละวันอ่ะ
อืมใช่ครับผมมาต้องการ
ขาดละแล้วมันจะมีสถิติอยู่ที่ท่านแต่ละวิชาจะเหมือนกัน
เออผม ครับแต่ผมจะต้องการแบบนี้ผมต้องการไอ้ใบลาครับใบห้าบาทนะครับ <laughs> นั่นแหละตัวนั้นนะครับผมประเด็นตัวนั้นนะผมต้องการแต่ตัวนี้นี่ผม
อ๋อโอ้โห ก็ใส่ สนันชอบถามสนันอ่ะ
หืม
สนันอาจจะคำคงขยะละ
โอ้โห
ถามสนันกับครั้งแรกนะ
นั่นนั่นเลยว่ะ
ถามสนันกัน มาตกลงถามว่าสนันว่า
มันต้องมีความหมายนะครับมันต้องมีระดับมันต้องมี step มันต้องมีขั้นตอนนะครับเนาะ
บะมีบะมีความหมาย อ๋อบะมีครับเพราะว่าหนึ่งมันมีผลกระทบเขาถ้ามีผลกระทบเขาโวยวาย
บางทีนะอาจารย์ครับ
ถ้ามันมีผลกระทบเขาจะไปโวยวายอยู่ได้
ผมก็อ่าบางทีผมก็เป็นจากสังเกตนะมาสังเกตเอ๊ะเขาเขียนเวลาไว้ตรงหน้าโต๊ะนี่เนาะ บางทีอาจารย์ก็เนี่ยมาได้ที่มาสอนที่ที่เพิ่นมาสอนเนาะเพิ่นก็ถามถามว่าไปเอ่อไปไหนไม่มาก็เช็คขาดก็มีเช็คเช็คลาก็มีอย่างนี้โดยทั้งๆที่ใบลาอยู่ตรงหน้านั่นไม่ได้ตรวจสอบพอก่อนไง
อืม อืม
ผมก็เอ๊ะสังเกตอาจารย์บ่ค่อยจะ เอ๊ะ
เพราะนั้นมันมันสังเกตคือพระครูเห็นพระครูมองถึงเรื่องเล็ก
อะไรวะ
เพราะว่าพระครูมองถึงว่าคนที่ตั้งใจเรียนนะก็จะได้องค์ความรู้มากกว่าที่จะต้องมาเซ็น เซ็นทับแล้วก็มาได้หูเรื่องหูราวอุดมการณ์ก็มีสุดมาเฮียนทุกวันก่อนไล่ค่า พระครูระดับผู้ ระดับมหาลัยแล้วเนี่ยพระครูถือว่า
อืม
เป็นเรื่องธรรมดาแต่พระครูก็
เป็นระดับอุดมศึกษาเนี่ยนะครับอาจารย์เขาแต่ส่วนน้อยนี่สิส่วนน้อยคนครับที่จะฮู้ว่าคำว่า
แม่นพระครูก็เมตตา แต่พระชอบว่า
อุดมศึกษาเนี่ยมันหมายถึงได้ต้องขยายความว่าได้นี่
อุดมคือมันอุดมะว่าสูงสุดแล้ว
ครับนั่นแหละมีความคิดคิดเป็นคิดสร้างสรรค์คิดวิเคราะห์รู้จักคิดเป็นคิดวิเคราะห์เป็นอย่างนี้นะครับ
อ๋อแม่นแม่นแม่น
สังเกตเป็นแล้วก็พัฒนาทางด้านสติปัญญาให้ก้าวไกล เนาะครับเนาะอ่า บางคนเราเข้ามาเรียนในอุดมศึกษาเพื่ออะไรนะครับเนาะอืมนั่นแหละ ตั้งคำถามกันแต่บางคนอาจจะบ่ฮู้ครับแต่ผมนี่ ก็พอฮู้พอหอมปากหอมคอครับ
อืมอาจารย์ครับก็
อืมแต่ว่าต้องสำคัญเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะพัฒนา
คือว่า
ทางด้านสติปัญญาของตัวเองนะครับ ของนี่ความรู้และการศึกษาเนี่ย มันบ่เท่าเทียบกันมันบ่เท่า เทียบกันแน่นอนแต่ว่าอยู่ที่แต่ละรายบุคคลที่จะมีความสามารถที่จะรับรู้และค้นคว้าขนาดไหนเรามีหน้าที่เรียนเนาะมามาเรียนก็มาเรียนอย่างเดียว มามาเรามีหน้าที่รับฟังอ่า สิ่งที่มีเกิดสาระสำคัญอย่างเขาก็เก็บไว้วิเคราะห์เนาะแค่นั้นนะครับแล้วแต่คนที่มีหัวหัวคิดที่ดีน้อยนะครับผมก็ไม่ได้ว่าอย่างนั้น สรุปแล้วว่าคือประวัติ อันนี้ก็คือต้อง ต้องเดี๋ยวผมจะไปพอต้องลิ้นชักบนกำเนาะครับเนาะ ลิ้นชักที่ห้อง
เปิ้นเปิ้นเก็บเป็นปีๆ เปิ้นเก็บเป็นปีๆไป ถ้ามันเออเอา
เก็บเป็นปีๆหมายถึงว่า ประวัติก็คือยังอยู่ในลิ้นชักอยู่เหมือนกันครับ
อืม
อืม
น่าจะมีระบบดีกว่าเนาะ
มองข้ามได้นะครับ
แต่ถ้านี่ที่เขามาโวยวายแบบอะไรกัน ในกรณีที่ว่ามาแต่ว่าขี้เครียดผิดนะ
อืม
เพราะว่าส่วนมากของพวกเราดิ
นี่บางคนนี่ก็ ลาหลายใบแล้วเนาะครับเนาะ
อืมแล้วที่เขาก็
เป็นความจริงนี่ ห้ามลาเทอมไหนนี่คือห้ามลาเกินสามใบไหมครับ
อืม
นะครับ ต่อเทอมหนึ่งนะครับ
เออ ก็แล้วแต่อย่าง
เอ๊ะอาจารย์ครับเอ ไอเสือโยนั่นอยู่วัดกับ พระครูนั่นนะครับ
เอาไหน
ฮะ
ก็คุณไหน
พระครูที่ใส่แว่นตาค่ำๆหน่อยนะ
คุณนั่นหรอแกอยู่วัดไหนก็ผม
นะ อยู่อยู่วัดเดียวกันครับ
เขาบอกมันให้เรื่องหรือว่าผมว่าวัดไหนที่อยู่
เมื่อตัวว่ามันซื้อจิมว่าสัมมนานะ
ใช่
ผมนั่งโต๊ะผมนั่งโต๊ะที่กลมๆนะเหมือนนิสิตจันซี
อืม อืม
เนี่ยอาจารย์พาสกิดได้เนี่ยอาจารย์มีอำนาจสกิดได้สกิดมันเนี่ยผมกับมันมาถูกกันเวลา
อืม เออเออเอาอย่าง
นี่อาจารย์ครับผมรู้ฟัง
พูดเรื่องว่าต้องเป็นมิตรกันจะไปทำลายองค์กรเดียวกัน
เออ มาบ่เป็นมิตรแล้วครับมันอู้มึงมึงหายเอิ้น้ไปไกลตีนนี่ผมนี่บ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 ่ยุ่งเกี่ยวกับมันแล้วครับผม
โอ ว่ากันว่า
ผมมาเฮียนมีหน้าที่เฮียนก็เฮียนบ่สนใจมันแล้วครับ
เขาอยู่รวมด้วยกันเราก็ต้องห้ากันโอ้ว่า
นี่อาจารย์ วันนั้นน่ะ ผมนั่งหันบอกว่าแล้วตัวไปนั่งอย่างหันนั่นนั่นมันเป็นที่อะ
ก็รักรักกันนะรักกันนะ
นั่นมันเป็นที่ของไอ้นิสิตปีสี่อ่ะพอสักพักนึงหลวงปู่เปิ้นหลวงปู่กับอาจารย์เปิ้นนะขอนิมนต์นิสิตท่านมานั่งให้เต็มๆเวลาถ่ายรูป เนี่ยมันแซชอบมองเปิ้น ชอบพอติผมอะครับชอบจ้องผมอะ
อ๋อ เขาเรียกว่าเขาลองว่าเขามีแต่บะเขามี ถ้าเขาเป็นคนที่มีการศึกษา ขอบคุณครับพี่ สปิริตเขาสูงกว่าเขา
ผมเฉยๆครับอืม
ภูมิธรรมเขามีสูงกว่าเขา เขาถึงจะเป็นผู้โดดเด่นใน วงการพระศาสนาในบ้านในเมืองถ้าในบ้านเมืองเขาเป็นคนที่อี้มันจะเจริญได้จะได้
อ่าอาจารย์โอ้ถูกแล้วผมก็บอกอ๋อครับผมอ๋อขอนิมนต์นะนิสิตทั้งอ่าทุกทุกท่านมามานั่งตั้งเพศเถอะพอตีมันเป็นโต๊ะล้อมมันครับเพราะว่าแล้วไอ้เนี่ยไอ้มันไอ้โยนี่มันมาแซ่อย่างเรื่องของผม
เขากับสปิริตขอบคุณมากครับ อ่า ว่ามันมันมันใจว่าเขาเขาอู้ถึงว่า เปิ่นแต่ลองลักษณะคือว่าเอาความร่วมมือว่าเปิ่นสอนเขาเป็นคนที่พัฒนา
มาร้องแล้วครับผมก็มันบ่ถูกกันอย่ามายุ่งมาแย่งกันเลยผม
บางทีบางทีเปิ่นอาจจะ โอ้ มันมันมันต้องอู้กับพระประเทศชาติ
เนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าผมไปหาเรื่องกันไปอันนี้มัน
พระพุทธศาสนาในพระเจ้าก็บ่ได้นะ
อืม
ถ้าพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเราอยู่องค์กรเดียวกันครูบาอาจารย์จะไป
ได้นะครับคนอันธพาลผมอยากยุ่งด้วยครับ
โอ้บ่ได้บ่ได้บางใจนะพระเป็นผู้สามเณรนะ เป็นพุทธศาสนาในพุทธศาสนา
เออ
พระโยนี่ก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะ
โอ้โหถ้าผมอยู่บนบน
ทั้งสององค์นี่เป็นคนดีทั้งสองนะ
พอใครใครใครก็ว่าเนี่ยอันผมไปติดกล้องเนี่ยครับเนี่ย
โยก็ดีเธอก็ดีนะเธอกับโยเป็นคนดีนะ
เออเนี่ย <laughs> ได้ครับของนี่
เป็นคนดีนะ
เวลา
ใช่เป็นคนดีทั้งสองคน
ผมก็อยู่ส่วนผมอาจารย์สังเกตผมกันผมไปหาเรื่องใครก็ผมไปไปพอไปไปไปอู้อ่ะเฮ้ยไอ้ตุ๊นั่นอย่าไปนั่นนะผมอู้ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันมัน บางที บางทีเขาบอกแน่ว่าเขาหาเพื่อใครบางทีอาจจะ
ผมก็อยู่ส่วนผม
ไม่ใช่บางทีมันก็ต้องยุ่งนะเพราะว่าถ้าอยู่องค์กรเดียวกันต้องยุ่ง ถ้ามายุ่งไม่ได้ครับมันจะแบบเป็นสังคมที่ดีนะ ทุกวันนี้ต้องหาต้องคุณค่าของคนอยู่
ยุ่งในสิ่งที่มันมีเหตุมีผลเนี่ยครับมันมันไม่ใช่เรื่องนะครับอาจารย์
เออมันมี มันบางอย่างบางอย่างเราต้องรับฟังว่ามันเป็นสิ่งที่ดีกับองค์กรเนาะสมมติว่าเปิ่นมาคนหนังหน้าขอบคุณนักก็เนอะเขาขอบคุณนังหน้าเลยต่อไปเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าเขาในระดับไหน
เอออันนี้ผมไม่ได้อู้ไม่ได้อย่างนี้ผมก็เฉยๆครับเพราะพ่อผมนิ่งๆไว้
เออ เขาไปว่าเขาว่า มันเป็นเฉยเฉย
พอสักพักนะอาจารย์ โมน่ะมันก็คงจะหน้าแตกพอครับไอโยเนี่ยนะ
เออ เข้าใจไหม
เพราะมันแซเรื่องผมมันชอบมายุ่งมากวนเรื่องผมนี่นะ
กามีเลยนะเออ
อ้าวก็ผมไปนั่งนั่นกลางจุโลมาผมนั่งปุ๊บพอสักพักนี่
นั่งหน้านั่งหน้าปะ
นั่นนั่นนั่นไปฮะ
นั่งหน้าเหรอ
เออนั่นตัวไปนั่งอย่างนั้นน่ะนั่นมันตีนิสิตของปีซีนั่งนั่นน่ะนะเดี๋ยวสักพักนะครับบอกอาจารย์มันนั่นน่ะบอกอันนี้มนต์นิสิตทุกท่านมานั่งตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ยความคิดน่ะดูเลยความคิดมันแตกขนาดไหนความคิดมันแตกต่างกันขนาดไหน
อ๋อ บางบางทีมันจะลองตะบะเขาก้า
พอมันมีมิจฉาทิฏฐิกับผมนะไอ้เนี่ย
ไม่ใช่ว่าถ้าถ้าเขาขึ้นว่าถ้าเขาสุขภาพจิตดีนะ
พออาจารย์บอกว่าสกิดเถอะถ้าสกิดได้สกิดอย่าไปยุ่งกับ
ก็สุข สุข
ตุ๊ผีบ้าคนนี้เด้ออีกอ่ะ
เออเขาก็ดัก
เออแค่นั้นนะจบ
เขาก็ดัก
ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างมาเฮียนใครจะแย่อย่างก็จ้างแม่งมันเถอะอีกจบ
ใช่ใช่ใช่อ่ะเขาก็ไม่ต้องยุ่งไงเขาดักคนเดียวไงเขาไม่ต้องไปเขาไม่ต้องไปจวนไผ
มาต้องสนใจกับมัน ครับนั่นนะ ทั้งๆเนี่ยเอออู
เขาดักคนเดียว
อูสื่อๆตรงๆอันเนี้ยคือว่าผมกับมันบ่ถูกกันแค่นั้นจบ
เออมาทุกเรื่องประเด็นอย่าง
ประเด็นอย่างก็คือว่ามันงอนั่นนะตอนที่ไปสอบมาอย่างที่อู้เรื่องอย่างว่า นักศึกษานิสิตที่อยู่ห้องบนมันนะก็ได้ยินกัน มาแซเรื่องพยายามมาแซเรื่องผมที่ก็ว่าเข้าใจมาอู้ไปมาส่วนท้ายอู้มือกูใส่
เออ อ๋อ
ใส่ผมเนี่ยนะอู้มือกูใส่ผมแล้วเออมันจะไปจะไปไกลๆตีนเนี่ยไปเนี่ย
อ๋อ
อ่า
อะไรนี่เป็นตีนด้วยกัน
เอ
อู้มันมันอู้อันงามเนาะ
อ เนี่ยเออผมบอกว่าเออถ้าคุณผ่านขนาดนี้นี่คุณควรที่จะซึกไปดีกว่าไอ้เนาะ
อ๋อขนาดนั้นเลยกัน
คุณซึกไปแล้วนะไปหาไอ้มูนักเลงนักกลางนักนักกลางไอ้พวกนักเลงนักไอ้อันธพาลพูดเลยเนาะไปเลยเนาะอันทีนี้ทีนี้มันไม่ใช่ที่สถานที่นักเลงเนาะทีนี้มันเป็นสถานที่ไอ้บำบำบัดชิตเนาะเออที่ที่ที่ไอ้ที่การเรียนการศึกษาของไอ้พระภิกษุสามเณรเป็นที่สถานที่สมณะเนาะ
เอ๊ะเขาก็ อืม
ที่พระเฮือบอยู่เป็นพระเนาะ
มันก็โอ้ถูก ก็โอ้ถูกอยู่
ถ้าคุณไปปุ้นน่ะถ้าคุณอยากทำตัวแบบนี้อู้แบบนี้คุณก็ซึกออกไปเหียก็จบเนาะไปหาหมูนักเลงมุ่นเนาะ
อืม อืมก็ได้นะแต่แต่ว่าเขา
น้องโอแบบนี้ อ่าผมอู้ตามตรงครับ
มัน ผมผมผมเขาได้แต่ว่าสถานภาพเขานี่ บางสิ่งบางอย่างนี่มันบ่ถูกกันเนาะ ถ้าเราไปเยี่ยงอู้นักอยู่ว่ามันจะเป็นสร้างปัญหา พระพุทธเจ้าว่าปัญหาเหตุมันอยู่ที่ไหน อยู่ที่ใจเราเนี่ยใจเราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้บานเรารู้แล้วว่าภูมิปัญญาคนที่มันตกต่ำด้อยกว่าเราอ่ะ เขาจะไปเถียงจะไปด่ามัน มันผมใจพระเจ้าเราคือไก่หนีไก่ซาวโยซาวาว่าอย่างเงี้ยคือมันได้ประโยชน์ขึ้นมา
ครับ
เขาดับนิ่งแบบพวกโคนั่งนิ่งๆนะเสียงหยางเป็นโลกเนี้ยจบก็ละดับตัณหาดับกิเลสตรงนั้นเนี่ยปล่อยวางมันมีตัวกูของกูขึ้นมาเนี่ยเขาจะเป็นอิสรภาพมีความสุขมากนิ่ง เพราะมันเจอิทธิพลเขามันจะไปขอข้อมันกินลูก บางอย่างมันจะมันจะอ้วจะตายเพราะครูโดนมันนักกับเธอมา โดนจีนาด่าว่าว่าสปะสเปะ แต่พระครูนิ่งเมตตาโอ้อีดูมากกว่าจะจังนะโอ้สติปัญญาของคนนี่น่าอีดูเนาะ จะได้ดีฮะขอเขาจะไปโคดเนอร์เขานิ่งเขาเมตตายิ้มมาขอบคุณนะโยเนอร์ ที่เป็นห่วงเนอร์มันจะอายเธอเลย
อืมอาจารย์คิดอันก็ถูกครับอาจารย์คิดอันถูก
มันจะอายเธอ
แต่ในระดับความคิดเนี่ยผมต้องการแก้ไขปัญหาแต่ว่า
ขอบคุณนะโยเนอร์ มันแก้ก็ได้ อย่าไปแก้เปิดแต่ไปแก้ไปแก้ที่เขาแก้ที่เขาก่อน
แต่ว่าถ้าแบบนี้แล้วเนี่ยเป็นกรณีครับ ครับโอ้ผมนี่แก้ของผมตลอดครับผมนี่
ถ้าเขา ถ้าถ้าเขานิ่งเขานิ่ง
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกวินาทีครับ
ถ้าเธอนิ่งได้นะเธอจะชนะเลย แต่ถ้าเธอบ่นิ่งเธอจะโวยวายอีก มันจะดิ่งเพราะความเจ็บพอใจในจิตใจ
แต่อาจารย์ครับแต่เมื่อวันวันนั้นอาจารย์บอกว่าผมนิ่ง
เราต้องไปหาอาจารย์ที่ปรึกษาอย่างเดียวเขาไปอย่างไปหาคนนี้ยัง
อ่าผมนิ่ง ผมผมนิ่งแล้ว
ไปหาไปยัง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ผมเนี่ย
อาจารย์ที่ปรึกษาชื่อหยัง
แต่แต่เมื่อตะวันซื้อน่ะเจอเนี่ยอาจารย์ดอกเตอร
ชื่อหยังชื่อหยัง เออเด็ เออเนี่ยไปอู้คนในตรง
ผมอู้แล้วอ่าอู้แล้ว
อู้แล้วคนจะแกล้งเขาถ้าคนมาแกล้งบอกพระครูให้
นะอาจารย์ครับ นะ นะอาจารย์
พระครูจะปลดตำแหน่งด็อกเตอร์ละ
เนี่ย นะนะอาจารย์ครับเวลาวันวันนั้นนะที่ผมจีมันบอกผมว่าอันนั้นมันตีนี่ซิของปีซีนั่งนะมันแบ่งชั้นชั้นวันนะเอ๊ะมันอย่างไรอันเพื่อนจะมาเข้ามาสัมมนาอย่างอย่างนี้นะ
อืม อืมก็ไม่ได้เขียนไว้นะ
เออก็นั่นน่ะแต่ผมก็นิ่งนะครับอาจารย์บาหันมันนั่นอยู่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ถ้าอยู่ในเหตุการณ์ตัวเนี่ยโอ้
ก็ไม่ได้เขียนว่า อ่าดี ดีมากดีมากดีมากนิ่ง นิ่ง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 
ตามที่อาจารย์บอกเป๊ะเลยครับ
นิ่งเลย
ผมนิ่งพอผมนิ่งปุ๊บน่ะ
ดีมากเลย
พอสักพัก <laughs> เออหลวงปู่หลวงปู่หลวงนี่อาจารย์ที่เปิ้นอยู่น่ะขอนิมนต์นิสิตทุกท่านมานั่งเนี่ยผมผมก็
อ่า
ผมก็ช่วยด้วยนะช่วยอาจารย์ว่านิมนต์นิสิตทุกท่านมานั่งนี่เวลาถ่ายรูปภาพออกมาจะได้สวยงามอย่างเนาะไม่โต๊ะโต๊ะว่างเว้นว่างอย่างนี้โอ้
นิ่งเหลือฟ้ายังเหลือฟ้า เออ อืมสบายเลย
แล้วเปิ้นจะจัดทำไม
เออ
คือใครนั่ง
ถ้าคนจะเขียนตั้งฐานตั้งแต่ไปจะเขียนชื่อไว้นะ
เขาก็นั่งไปก้า
เออ
เออมี
คนไม่เขียนเลย
แล้วก็คนเขานี่แปลกเนี่ย อาจารย์ครับ
อืม
แล้วนั่งเนี่ยกลัวอย่างเก่งอย่างครับอ๋อนั่งปะโตนั่งด้านหลังมาก่อนนั่งหลังบุ
เออคนไทยเป็นยังไงสงสัย
เอองงว่ะ
เจริญเนาะก้าวหน้าเนาะ
เออเนี่ย
สู้ต่างประเทศได้เนาะ
ปัญญาทึบ
มันมัน ศึกษามัน
บ่คิดนะครับบ่คิดแล้ววิเคราะห์สังเกตดูไง
อืม
มันเอาเออกลัวเขาไปนั่งพ้นเดี๋ยวกลัวเขาว่าแล้วไปนั่งนุ่งเพศก็กลัวเขาว่าเนี่ย
เป็นผมด้อยเนาะ
เออมันผมด้อยความคิดครับ
เอา เอาเป็นตัวอย่างกัน
เนี่ย
เดี๋ยวนี้เขาเป็นตัวอย่าง
อย่างผมนี่สนนะเออว่างหน้าหน้าว่างไหนผมนั่งหมด
นี่
บ่แบ่งชนชั้นอย่างสักอย่างเลย
โอ้อันกัน
มีเนื้อหนังมังสังเหมือนกัน
แม่แม่แฮปปี้ว่า
ศีลเสมอกัน
แม่แม่
ผมคิดแบบนี้ครับผมคิดว่ามีต้องคนเฮาเนี่ยต้องมีความเสมอภาคกันถึงจะอยู่กันได้อย่างพระพุทธเจ้ามันสอนไอ้เฮาก็ดูอันนี้มาเหมือนครับ
ต้องต้องต้อง
นะ นะเอพระพุทธเจ้าศาสดาโลกนั่นนะเฮาก็ดูมานู้นนั่นก็ผมดูเป็นสองสามจบบุญ
เจ้านี่เจ้านี่เฮียนกับเขาเนี่ย
ครับ
เจ้านี่เฮียนใช่ยัง